ถ้าพูดถึง rank ที่ต่ำที่สุดในเกม PUBG Mobile ครับคือ rank Bronze ครับทุกคนครับเป็น rank ที่สำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นที่จะมีได้ครับและถ้าเกิดพูดถึง rank ที่สูงที่สุดในเกม PUBG Mobile คือ rank Conqueror ครับเป็น rank ที่น้อยคนจะมีแต่จริง ๆ แล้วนะครับมันมี rank ที่ขึ้นยากกว่านั้นก็คือ rank Ace Dominator ห้าสิบ ดาวครับโดยส่วนตัวนะครับผมเล่นแทบจะทุกวันนะครับเล่นแบบเม้มเลยด้วยนะครับสุ่มทีมบ้างทีมเต็มบ้าง ผมจบอยู่ที่ สี่สิบ ดาวเท่านั้นครับการจะขึ้นไป ห้าสิบ ดาวได้นั้นต้องเหนื่อยมหาศาลแบบสุดๆเลยครับและถ้าเกิดท่านผู้ดูสงสัยนะครับว่าเราจะเก็บ rank ไปทำไมในเมื่อมันยากขนาดนั้นนะครับต้องบอกว่าแต่ละ rank จะมีของรางวัลครับยกตัวอย่างตอนที่ สามสิบ ดาวครับเราจะมีท่า Animation เอ็ม วี พี ระดับสีแดงมาให้ครับเป็นท่าแบบ Let it go Let it go go โซซีโซซีโซ แล้วก็อีก rank หนึ่งครับคือ rank สี่สิบ ดาวนะครับก็มีของรางวัลเช่นเดียวกันนะส่วนตัวผมปลดล็อกมาสองซีซั่นแล้วนะครับส่วนท่าของซีซั่นนี้เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยฮะเข้าเกมเนี่ยครับเข้าเกมประมาณวิหนึ่งเนี่ยคือเราเก็บ สี่สิบ ดาวเนี่ยเพื่อเห็น เนี่ยอันนี้ครับวิหนึ่งนะครับใครอยากรู้นะครับว่ามันเก็บยากสักแค่ไหน ลองไปเก็บกันดูครับผมแต่ถ้าเกิดไม่อยากเก็บเองไปดูที่ช่องผมได้นะครับผมทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเอาจริงเหนื่อยมากเลยนะสี่สิบ ดาวเนี่ยใครเก็บ ห้าสิบ ดาวได้นับถือจริงว่ะมึงอดทนเกินว่ะ